สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุกผู้จุกคนครับวันนี้ผม เป็นคลิปพิเศษนะครับผมป้าพ่อแม่พี่น้อง มาเปลี่ยนผานสลับผานพรวนรถไถ รถไถนานะครับของผมนี่เป็นรถไถขนาดเล็กยี่สิบแรงนะครับ ผมจะได้สลับผานแล้วก็เปลี่ยนผานนะครับผมได้สั่งผาน ผานพรวนมาสองใบครับเพราะว่า สามใบนี่ยังใหญ่อยู่นะครับจะจะเปลี่ยนสองใบ ใบนี้ครับใบนี้เป็นน้อยนะครับ ว่าสามใบนี่สั่งมาใหม่ครับได้ได้บเหมือนแล้วครับก็จะเปลี่ยนครับจะเปลี่ยนเอาสองสองใบนี่ใส่นะครับ รถของผมซาวแรงครับก็ ใจ ซาวนิ้วนะครับ เป็นผานพวน ใบผานตราม้าทองนะครับจีนะครับ ผมครับ วิธีถอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับการถอดผานนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ยากครับพ่อแม่พี่น้องก็ดูคลิปนี้เลยครับบ่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถขนาดไหนนะครับจัดถอดไม่เดียวกันหมดเลยนะครับของผมยี่สิบแรงเป็นผานพรวนซาวนิ้วห้าใบนะครับ นี่ครับเรามาสังเกตลักษณะก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นคานผานนะครับนี่ครับหรือว่าคานผานนะครับคานผานก็จะมายืดกับ ตัวแกนผานนะครับชุดผานนี่นะครับจะมีน็อตยูซีตัวนะครับนี่ครับผมมือพอนะครับ น็อตยึด แกนผานนะครับตัวนี้เป็น ชุดยึดผานนะครับนี่ครับ เฮ้ยผมไม่ไปน้องครับมาสังเกตนะครับ เฮ้ยถอดน็อตสี่ตัวนะครับอันนี้หนึ่งตัวสองตัวนะครับไปพอให้แอมสองตัวนะครับ เพราะนั่นเป็น ชุดยึดโครงผานนะครับ นี่หนึ่งตัวนะครับตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ จะมีน็อตยึดตัวเอนะครับสี่ตัวนะครับหลังจากนั้นเขาก็มาถอด ถอดชุดปาดดินนะครับนี่เอาออกครับเพราะว่าเป็นจะเกิดนะครับชุดปาดดินนี่ครับ ครับเป็นชุดออกมานะครับก็มีน็อตสามตัวครับหนึ่งตัว สองตัวสามตัวนะครับ อันดับแรกผมจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับชุด ยึด ปาดดินนะครับออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาถอด ใบคัดท้ายนะครับขี้เมานี่ออกนะครับเพราะว่าเกิดครับเวลาเขาขันน็อตนี่เกิดครับจะต้องถอดออกนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลำดับตัวมาครับ ให้คลายนี่ออกนะครับ คลายนี่ออก คลายเป็นตัวตัวปิดลูกปืนนะครับเอาคลายออกครับ น็อตสี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมบอกที่เขาคลายให้หลวมๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ ยกออกไปนะครับเขาคลายน็อตพวกนี้ก่อนครับด้านในนี้จะมี สลักแล้วก็ตัวล็อกลูกปืนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัว น็อตล็อก ใบผานนะครับ เวลาถอดก็จะ ใจสกัดตอกไปทางขวามือนะครับ ตอกไปทางขวามือ นะครับตามเข็มนาฬิกานะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกล็อกน็อตไว้นะครับตามเข็มนาฬิกาครับเดี๋ยวถอดผมจะ ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันนะครับทุกจุดทุกจุดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ชมคลิปนี้ให้จบนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องได้ถอดเองครับบ่ต้องไปจ้างช่างนะครับ นี่ครับนี่พ่อก็ถอด ถอดเอาชุดนี่ครับใบเวทออกก่อนนะครับ ถ้าบ่ถอดออกเป็นเดี๋ยวเกิกนะครับ นี่ครับถอดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวที่เครื่องยกรถขึ้นนะครับ ไขน็อต นี่ไขไขน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วไปไขน็อตถ้าน็อตตัวนี้เกินครับเดี๋ยวเขาจะต้องเอาใบเวทออกนะครับ เวลาขันน็อตตัวนี้มันขันลำบากครับเดี๋ยวก็ติดเครื่องยกรถขึ้นนะครับ เราต้องคลายออกก่อนครับอ่ะครับเดี๋ยวผมจะช่วยปอกออกก่อนครับเดี๋ยวผมจะมาคลายตัวนี้นะครับคลายน็อตเอาชุด ชุดเกียร์ดินนะครับออกก่อนนะครับ นี่เป็นฝาปิดครับ ชุดนี้เป็นชุดลูกปืนนะครับตรงไหนครับจะมีลูกปืนครับ เวลาเปลี่ยนลูกปืนก็ถอดชุดนี้ออกมาเลยนะครับอ่ะดูคลิปให้จบก่อนนะครับ อ่าครับ วางลงไปก่อนเลย ตัวนี้จะมี มีตัวล็อกนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวล็อกออกนะครับ ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับ ก็จะมีลักษณะเป็นจี้นะครับนี่ครับ วางไว้ก่อนเลยครับวางไว้นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็คลายคลายน็อตนี่ออกหลวมๆก่อนนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้มันแน่นเลยนี่
นี่ครับ เอานี่หลวมๆแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มาคลายน็อตนี่นะครับ เอาขอกุญแจหน่อยคลายน็อตบนนี่ น็อตยึดครับ โค้งผ่านนะครับ
นับไปเลย
นี่เราคลายหลวมๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ คลายออกหมดแล้วก็ไฟออกนะครับ เอานะครับ มีสี่ตัวนะครับเดี๋ยวบอกตะกี้นะครับโอ้ย มีสี่ตัวนะครับเดี๋ยวบอกตะกี้นะครับ เอาครับ ขอขอหน่อย ตัวนี้ครับเป็นตัวยึด ตัวยึด ผานนะครับน็อตยึดผานนะครับเขาจะตอกออกนะครับใช้สกัดตอกออกทาง ทางขวามือนะครับหรือว่าตามเข็มนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ตามเข็มนาฬิกานะครับออกขวามือนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตล็อกนะครับ นี่ครับขวามือครับ นี่ครับหันออกครับ คลายออกจีเลย นี่ครับตัวนี้เป็นน็อตยึดเลยนะครับก็คลายออกเหมือนเดียวกันนะครับ ขวามือเหมือนกันครับ ต้องสกัดนะครับไม่เป็นน้องครับ อ้าวไม่ได้แล้วครับ ความจริงจะออกแล้วครับเพราะว่าผ่านตั้งหลังยันไว้ครับมันก็เลยทำให้ ผ่านนี่ดันออกมานะครับทำให้ ตกออกจากครับเดี๋ยวเขาจะยก ยกชุดขานผ่านออกนะครับ ชุดเพลาผ่านครับผ่านนะครับเขาจะมาเปลี่ยนผ่านแล้วก็ มาสลับนะครับ วันนี้ผมจะ บอกละเอียดเลยนะครับ นะครับผมเอาน็อตออกเลยนะครับ ว่าเป็นมันนี้ไปไหนแล้วครับ ดูคลิปมือจุ๊บนี่ครับ รถเล็กรถใหญ่ทำเหมือนกันนะครับ น็อตน็อตออกแล้วนะครับนี่ครับน็อตออกแล้วนะครับน็อตตัวน็อตตัวเมียออกแล้วนะครับ ตัวยึดขานผ่านนะครับ ฝั่งเพกออกแล้วนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ออกแล้วนะครับ ครับฝั่งนี้ก็ออกแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะติดรถครับติดเครื่องรถเลยครับเดี๋ยวยกเอาคานผ่านออกครับ ติดเครื่องรถเลย อ้าวยกผานครับยกผาน อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ครับชุดขานผ่านก็จะออกแล้วนะครับ เอาค่อยๆยกค่อยๆยก ยกยกยก อ้าวเดี๋ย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 ว นี่ครับ เวลาไปจะจน เอาครับเอาผ่านออกมาก่อนนะครับ อ้าวหลังจากนั้นเราก็เลื่อนรถไปนะครับเลื่อนไปเลยนี่ครับ ชุดขานผ่านก็จะติดรถแบบนั้นนะครับผมไปนอกครับ อ่าเลื่อนไปเลยนะครับเลื่อนไปเลย อ้าวพ่อ นะครับหลังจากยกนี้ครับเราจะเอาใบ ใบคัดท้ายออกนะครับใบริเวณออกก่อนนะครับตะกี้เป็น เป็น ยันไว้นะครับตัวนี้เขาจะออกแล้วครับเดี๋ยวเขาจะได้ใส่น็อตง่ายครับ นะครับค่อยดึงออกนะครับ เดี๋ยวเขาจะได้ยึดน็อตตัวนี้ง่ายนะครับ น็อต คานผานนะครับอ้าวครับเรียบร้อยนะครับ เก็บไว้ก่อนครับห้องก็จะเหลือชุดผานนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับเหลือชุดผานนี่ครับ เดี๋ยวเขาจะมาถอดกันก่อนเลยนะครับ วิธีถอดก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมได้เกริ่นนำไปตะกี้นะครับเดี๋ยวผมถอดพอเลยนะครับ ผานนะครับนี่เป็นแกนผานครับ หมุนออกมาเลยนะครับจี้เลยครับ ครับหมุนออกมาแล้วครับ ตัวนี้ถ้ามันตรงหูก็ใส่ได้เลยนะครับ จะมีหูสลักอยู่นะครับนะครับพอหูมันปุ่นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาชุดลูกปืนออกมาแล้วครับตัวนี้เป็นชุดลูกปืนนะครับนี่ครับดึงออกมาเลยนะครับ นี่ครับ เวลาลูกปืนแตกนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เคาะออกเปลี่ยนได้เลยครับเอาลูกปืนเก่าไปเทียบครับร้านขายอะไรนะครับตัวนี้เป็นซีลกันน้ำนะครับลูกปืนจะมีอยู่สองตลับนะครับไหนนี่นะครับ เปลี่ยนลูกปืนก็ไม่ยากครับนี่ผมเปลี่ยนเองเปลี่ยนไปแล้วนะครับจระบียังใหม่ๆอยู่นะครับวางไปก่อนครับ ตัวนี้เป็นตัวกันดินนะครับ กันดินกันฝุ่นนะครับมาขอบซีลเนี่ยครับนะครับ นี่ครับ กันดินเข้าหาซีลนะครับนี่กันดินนะครับ วางไว้ก่อนครับ นี่ครับตัวสำคัญครับไม่เป็นน้องครับที่ผมบอกไม่เป็นน้องนะครับ นี่ครับ ออกทางขวามือนะครับ นี่ครับหมุนออกมาแล้วครับตะกี้เขา ได้ทำการสกัดออกมาแล้วครับนะครับออกทางขวามือนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าออก ข้อไปทางซ้ายเข้าไปติ๊กนะครับ จะทำให้คุณไม่เป็นน้องงงนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับล็อกตัว ตัว ล็อกในของกันครับเอาวางไว้ก่อนนะครับนะครับ นี่เราต้องสกัดออกมานะครับ นะครับผมสกัดให้ดูนะครับ นะครับเริ่มหลวมนะครับเพราะว่า ผานตรงนี้ร้อยครับ นี่ครับหลังจากที่เราได้คลายน็อตนี่ออกแล้วนะครับเราก็จับผานตั้งขึ้นจีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ดูครับ ตั้งขึ้นจีนะครับเพราะว่าน็อตยึดจะบ่ได้ยันนะครับผานจะไม่ยันเอ้า ปลอดคลายออกเลยครับ ขวามือนะครับนี่ครับดูครับ ขวามือครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่ปอกคลายออกแล้วครับ เอาคลายน็อตออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะช่วยปอเอาผานออกทีละทีละใบครับหลังจากนั้นเขายกผานออกก็เดี๋ยวนะครับผมไม่น้องยึดนะครับ น็อตยึดนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ นะครับตัวนี้เป็นประกบผาน เอาละครับแป๊บนะครับ นะครับผมยกผานมาเลยครับนี่ครับ ตัวนี้จะมีประกบนะครับ ประกบผานตัวสุดท้ายนะครับอ่าไปผานออกก่อนนะครับ วางไว้นี่เลยนะครับตัวประกบผานวางไว้นะครับ หลังจากนั้นครับ ยึดออกมาลบออกมาแล้วครับเอาก็มาตั้งไว้นะครับตั้งไว้เป็นชุดเลยนะครับนี่วางไว้นี่ก่อนนะครับ เอาใบผานออกนะครับ นี่ครับยกใบผานครับ ถ้ารถใหญ่ครับใจหลายๆคนครับมาแล้วก็ช่วยกันนะครับ เอาครับวางผานไว้ก่อน ใช่ครับมีห้าใบนะครับ รถจะมีหกใบก็ทอดหกใบครับ ตัวนี้เป็นแขนนะครับ แขนใบผานนะครับตัวนี้เป็นชุดลูกปืนข้างในข้างนอกนี่ครับ สามารถถอดได้ครับ นี่ก็ชุดลูกปืนเหมือนชุดตั้งหน้านะครับไม่เดียวกันครับ นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ผานนะครับอ้าวนะครับ อ้าว นี่ครับ ตัวประกบใส่ลงไปเลยนะครับนะครับเหมือนเดิมครับทอแบบไหนใส่แบบนั้นครับ เอา ไม่ไม่ใส่ลงไปเลย ผานใบสุดท้ายครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ตัวประกบผานนะครับโค้ผานตัวสุดท้ายครับจะเป็นตัว บางๆจริงนะครับไม่ใช่ตัวยาวเองนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับใช้ตัวน็อต น็อตยืดผานเลยครับนี่เรียกว่าน็อตยืดผานเข้าทางซ้ายนะครับ เข้าซ้ายมือนะครับอ่ะ
จุดนี้เลยมันจุดนี้เลย
ครับ
แน่นเลย
เข้าซ้ายมือเนอะผมไปน้องเฮ้ย ค่อยๆเข้าไปนะครับผานผานจะเลื่อนได้นะครับ ถ้าเขาก็รู้ผานนะครับผาน ใบไหน อ้าวครับ นั่นแหละครับ หลังจากนั้นครับผมจะวางผานลงนะครับโอ้ยนะครับ วางผานลงเหมือนเดิมแล้วก็จะถอยรถ เอาโค้งผานมาใส่นะครับ วางผานลงเลยครับ อ้าว นะครับ เอาเหมือนเดิมครับมาดูกันเลยครับ นะครับเอาซีน ตัวนี้เป็นตัวกันกันฝุ่นกันดินเข้าหาซีนนะครับ ใส่ไปก่อนเลยนะครับ ใส่ปูจี้ครับโยกเข้าไปใส่จี้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ เดี๋ยวช่วยลูกปืนใครๆนะครับเอาซีนเข้าตรงไหนนะครับซีนเข้าตรงไหนนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับดันเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ นะครับน็อตยึด แกนผานนะครับ ลูกปืนเนี่ยครับก่อนใส่นะครับเขาพอหูนะครับผมบอกเทคนิคดีๆนะครับ พอหูตรงนี้นะครับ ชุดนี้เรียบร้อยนะครับแล้วนะครับเอา เอาฮือปอถอยรถมาเลยครับ ถอยรถมาเลยครับนี่ครับมาจะเอา ชุดคานผานมาใส่ชุดผานนะครับน็อตสี่ตัวอันครับผมไม่น้องครับนี่ครับ หนึ่งสองนี่ครับ สามสี่ครับ เอาถอยมาเลยถอยมาเลยนี่ครับชุดคานผานครับเอามาใส่ชุดผานครับ อ่าเลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อย มาเลยตรงมาเลยอ้าวพ่อ เดี๋ยวขยับผ่าน ผ่านเข้าไปหาครับ ตรงน็อตนะครับน็อตตรงไหนครับลงมาเลย อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาวางเลย ยกขึ้นนั่นยกขึ้น วางเลย ลงมาเลย ลงมาเลย เอาพอ ยกขึ้นหน่อย ยกขึ้น ไปครับ ลง ลง ลงมาเลย พอ นะครับใส่ได้น็อตหนึ่งตัวแล้วนะครับ เอาใส่ขาก่อนนะครับ มีน็อตสี่ตัวครับเลยนะครับ เอาไปไปครับ ไปแล้ว ตอนนี้ไปแล้ว ลุกขึ้น เอาลง ลง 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 ขึ้นหรอ ขึ้นหรอ ครับผมแม่เป็นน้องครับผมก็ได้ ประกอบชุดคานผานกับชุด ชุดผานเข้าด้วยกันแล้วนะครับนี่ครับนอกสี่ตัวนี้ขันแน่นแล้วครับนี่หนึ่งตัว สองตัวในขันแน่นแล้วครับ มาดูฟังเพ่ครับ ฟังเพ่หนึ่งตัว หนึ่งตัวครับรวมกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับขันแน่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ชุดปาดดินครับน็อตสามตัวครับประกอบใส่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็คงเหลืออยู่แต่ คัดไล่นะครับ หรือว่าใบเวทนะครับเดี๋ยวเขาก็จะประกอบประกอบใบเวทด้านบนนี่ครับ แล้วก็จะไป ลองไถฮอปรับผ่านพอนะครับ ง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องตีดูคลิปนี้แล้วครับหันดีมีประโยชน์ก็ ช่วย ช่วยแชร์ไปจิ้มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อ ให้พ่อแม่พี่น้องตีคนตีบ่ได้ดูก็จะได้ดูด้วยกันนะครับเป็นประโยชน์มากมายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องช่วยคุณนะครับทุกคนที่ตามคลิปของผมนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ